ถ้าพูดถึงคุณภาพซอฟต์แวร์หลายคนนึกถึงแค่ เร็วหรือไม่ล่ม จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมีมาตรฐานชัดเจนเลยนะครับ โดยเฉพาะ ISO IEC 25010 ที่สายซอฟต์แวร์ทั่วโลกใช้อ้างอิง ต้องยอมรับเลยว่า ISO IEC 25010 ไม่ได้โผล่มาแบบไม่มีที่มา รุ่นพี่เขาคือ ISO 9126 ที่เน้นเรื่องคุณภาพ 6 ด้าน แต่พอโลกเปลี่ยนซอฟต์แวร์ซับซ้อนขึ้น ความต้องการก็เปลี่ยน ISO เลยอัปเกรดก็คิดใหม่เป็น SQA หรือชุด ISO 25000 นี่แหละ แล้วพอมาเป็น 25010 เขาก็แบ่งการมองคุณภาพออกเป็น 2 มุมมองใหญ่ ๆ เลยใช่ไหม คือ product quality กับ quality in use ใช่เลย product quality จะเป็นฝั่งคนสร้างกับคนทดสอบที่ต้องสนใจโค้ดและระบบขณะที่ quality in use จะมองจากคนใช้งาน จริง ๆ ว่าใช้งานแล้วเป็นยังไง มีประโยชน์ไหมหงุดหงิดหรือเปล่า พอพูดถึง product quality ทีไร ผมนึกถึง 8 คุณลักษณะหลักที่เขาเน้นเลย แต่ละอย่างก็จับต้องได้ชัดเจนอย่างไม่น่าเชื่อ ผมว่าหลายคนชอบมองว่าแค่ฟีเจอร์ทำงานได้ครบก็พอ แต่จริง ๆ functional suitability เป็นแค่ 1 ใน 8 เท่านั้นเองนะ ยังมี performance efficiency ที่ถามเลยว่าแอปเร็วแค่ไหน กิน RAM CPU เท่าไหร่ แล้ว compatibility ก็สำคัญมาก ยิ่งยุคนี้อะไรก็ต้องเชื่อมต่อระบบอื่น ถ้าคุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่องนี้จบเลย ยังไม่หมดนะ usability นี้ก็ท้าทายแอปต้องใช้งานง่าย สวยงามและเข้าถึงได้ทุกคน โดยเฉพาะ accessibility ที่มักถูกมองข้าม ทั้งที่สำคัญมาก ฟังแล้วเหมือนแค่ 4 ข้อเองนะ ที่จริงยังเหลืออีก 4 ด้านที่คนวงการซอฟต์แวร์มักเถียงกันบ่อยๆ เลย อย่าง reliability ทั้งเรื่องเสถียรภาพ และการกู้คืนเมื่อเจอปัญหา security ก็มาแรงสุดๆ ยุคนี้ใครไม่ห่วงข้อมูลหลุดหรือโดนโจมตีนี่ไม่น่ารอดนะครับ แล้ว maintainability ก็สำคัญสำหรับทีมงานต้องโค้ดเป็นระเบียบให้คนอื่นมาดูต่อได้ อีกข้อที่โดนใจคนทำแอปยุคใหม่คือ portability คือถ้าย้ายจาก Windows ไป Cloud หรือย้าย OS ได้สะดวกก็ช่วยประหยัดแรงและเวลามหาศาล จริงครับ ทุกวันนี้ถ้าซอฟต์แวร์ย้ายไปเครื่องใหม่ยาก คนก็เริ่มเทหันไปหาเจ้าอื่นแทนแล้ว พูดถึง product quality มาทั้งหมด แต่สุดท้ายนะผู้ใช้ไม่แฮปปี้ทุกอย่างก็จบหมดเลยนะครับ quality in use เลยเป็นเรื่องที่ห้ามมองข้ามมันตรงมากเลย เพราะต่อให้ฟีเจอร์ครบแอปเสถียรแต่ใช้แล้วหงุดหงิดหรือผลลัพธ์ไม่ตรงจุด จุดนั้นคือเสียหมด ผู้ใช้เขาไม่ได้วัดแค่ตัวเลขเทคนิค แต่เขาดูที่ประสบการณ์ตรงของตัวเองเลย แถมมาตรฐานนี้ยังพูดถึง Freedom from risk ด้วย คือไม่ใช่แค่ใช้งานคล่อง แต่ต้องปลอดภัยจากความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นด้วย ใช่ครับ อย่างเวลาแอปทำข้อมูลหายหรือเกิดปัญหาใหญ่ๆ ถ้าไม่ได้ออกแบบเรื่องนี้ไว้ จะกระทบความเชื่อมั่นของผู้ใช้ทันที ฟังดูทฤษฎีเยอะแล้ว หลายคนอาจสงสัยว่ามาตรฐานพวกนี้เอาไปใช้จริงกับลูกค้ายังไงบ้าง ผมเองเวลาเจอลูกค้า เราใช้ ISO 25010 ช่วยกำหนด non-functional requirement ให้ชัดขึ้น อย่างไม่ได้แค่บอกว่าแอปต้องเร็ว แต่จะเขียนเลยว่า response time ไม่เกิน 2 วินาที แบบวัดได้เป็นรูปธรรม แบบนี้พอคุยตกลงกันตั้งแต่ต้นลูกค้าก็เข้าใจตรงกัน ทีมงานก็ไปวางแผนต่อได้ ไม่เกิดปัญหาเร็วในสายตาใครต่างคนต่างคิด ถูกต้องเลยครับ แถมยังช่วยให้การตรวจรับงานหรือการ test เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งสองฝ่าย ลดดราม่าตอนส่งงานลงไปเยอะเลย